วันที่ 26 มกราคม จ่ายค่าซ่อมคอมพิวเตอร์ให้นายดีใจซื่อเป็นเงินสด สำหรับค่าซ่อมเครื่องพิมพ์ มูลค่า 1,000 บาท และทำใบหักภาษี ณ ที่จ่าย เลขที่ 4003 ไม่มีVAT เพิ่มผู้จำหน่ายรหัส S8 นายดีใจซื่อ อยู่สะพานสูง กทม 10240 เป็นบุคคลธรรมดา บัตรประชาชนเลขที่ 3102010300 หักภาษี ณ ที่จ่ายในอัตรา 3% ตามมาตรา 3 เตรส เมื่อเข้าโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ให้เลือกที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า จากนั้นกด Workflow ค่ะ เลือก Invoice บริการ โดยเลือก 2.1 ซื้อสด กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มนะคะ โดยเลขที่และเลขที่อ้างอิงจะให้ระบบ Running ให้ ส่วนวันที่เอกสารเปลี่ยนเป็นวันที่ 26 เดือน 1 ปี 58 รหัสผู้ขายให้ใส่จุดแล้วกด Enter เพื่อค้นหา จะเห็นว่าผู้ขายคือนายดีใจซื่อตามที่โจทย์บอกยังไม่มีนะคะ กด F3 เพิ่มค่ะ รหัสคือ S8 ชื่อภาษาไทยนายดีใจซื่อ ที่อยู่ภาษาไทยสะพานสูงกทม รหัสไปรษณีย์ 10240 คลิกไปหน้าที่ 2 นะคะ เป็นนิติบุคคลหรือไม่ให้เปลี่ยนเป็น No ค่ะ เลขผู้เสียภาษีให้ใช้เลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ซึ่งก็คือ 3102010300 เลขที่บัตรประชาชน 3102010300 เสร็จเรียบร้อยแล้วกด F10 บันทึกค่ะ เลือก S8 นายดีใจซื่อกด Enter เลือกนะคะ รหัสสินค้าให้ใส่จุดแล้วกด Enter ค่ะ โจทย์บอกมาคือ G6 ค่าซ่อม กด Enter เลือกค่ะ จำนวน 1 ครั้ง ราคา 1,000 บาท บันทึกภาษีหัก ณ ที่จ่ายให้เปลี่ยนเป็น Y นะคะ ประเภทเอกสารจะเป็น XP เอกสารภายในเล่มที่ 0001 เลขที่อ้างอิงโจทย์บอกมาคือ 4003 เงื่อนไขการหักภาษีเป็น 1 ค่ะ หัก ณ ที่จ่ายตามมาตรา ใส่ 1 นะคะ ลำดับที่ในรายงานภาษี 00001 ประเภทเงินได้ ให้พิมพ์ว่าค่าซ่อมค่ะ อัตราภาษี 3% จะได้รวมมูลค่าภาษีหัก ณ ที่จ่ายเท่ากับ 30 บาท กด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ยอดสุทธิจะเท่ากับ 1,070 บาท กด F10 บันทึกค่ะ ระบบจะลงบัญชีอัตโนมัติให้ ด้วยการเดบิตค่าจ้างและค่าบริการ 1,000 บาท เดบิตภาษีซื้อ 70 บาท เครดิตเงินสด 1,040 บาท และเครดิตภาษีเงินได้หัก ณ ที่จ่าย 30 บาท กด F10 บันทึกค่ะ ในที่นี้เราจะไม่พิมพ์จึงกด No นะคะ